สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับ เมื่อนักเรียนตื่นขึ้นมา นักเรียนแปรงฟัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินทางนะครับ เดินทางมาโรงเรียน บางคนก็รับประทานอาหารที่บ้าน บางคนก็มารับประทานอาหารที่โรงเรียน ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่โรงเรียน เมื่อนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนในแต่ละวันนะครับ นักเรียนจะพบสิ่งต่างๆ มากมาย ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น แสงแดด ต้นไม้นะครับ ภูเขา ถนนหนทาง แล้วก็เดินทางมาโรงเรียนด้วยรองเท้านะครับ ของนักเรียน มีกระเป๋า มีเสื้อผ้าชุดนักเรียน ขับรถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน ในตอนเช้า ในตอนเช้านักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน มีการวัดไข้ด้วยเครื่องวัดไข้ และสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มาถึงโรงเรียน นักเรียนรู้ไหมครับว่าสิ่งใดคือเทคโนโลยี และสิ่งไหนไม่ใช่เทคโนโลยี ความหมายของเทคโนโลยีจากสถาบันการส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่า สสวท นะครับ ได้ให้ความหมายของเทคโนโลยีว่า เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นไปได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา สนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ ต่อไปมาดูความสำคัญของเทคโนโลยีนะครับ ปัจจุบันระบบเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญ ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มีการพัฒนาคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ต่อการดำรงชีวิตอันมากนะครับ เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเสริมปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตเป็นอย่างดี การติดต่อสื่อสารทำได้สะดวกรวดเร็วจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเป็นอันมากนะครับ ขอสรุปได้ว่าความสำคัญของเทคโนโลยีมีดังนี้ หนึ่ง เป็นปัจจัยจำเป็นในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ สอง เป็นปัจจัยหลักที่มีส่วนร่วมในการพัฒนา สาม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สี่ เกิดการสื่อสารไร้พรมแดน ห้า การทำงานรวดเร็วคล่องตัว หก ป้องกันความเสียหายของชีวิตและทรัพย์สิน เจ็ด เป็นเรื่องราวของมนุษย์และธรรมชาติ ดังนั้นปัจจุบันเทคโนโลยีนั้นมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ